มาแล้ว มาแล้ว โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดพะเยา ขอเชิญชวนเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ ห้า กันยายน ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม สี่สิบห้า วัน สามารถลงทะเบียนได้ สอง ช่องทางดังนี้ หนึ่ง เว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สอง จุดรับลงทะเบียนในจังหวัดพะเยา ขอเน้นย้ำให้ไปตามจุดนัดหมายที่แต่ละอำเภอกำหนด ธนาคารกรุงไทย ธกส ธนาคารออมสินทุกสาขาที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง และสำนักงานคลังจังหวัดพะเยา และเงื่อนไขในการลงทะเบียนครั้งนี้ ประชาชนที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์จะต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคน รวมทั้งผู้ที่มีบัตรสวัสดิการรายเดิมด้วย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หน่วยรับลงทะเบียนใกล้บ้านท่าน คณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดพะเยา เดินหน้าขับเคลื่อนภารกิจกระทรวงการคลังสู่ภูมิภาค มาแล้ว มาแล้ว โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดพะเยา ขอเชิญชวนเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ ห้า กันยายน ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม สี่สิบห้า วัน สามารถลงทะเบียนได้ สอง ช่องทางดังนี้ หนึ่ง เว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สอง จุดรับลงทะเบียนในจังหวัดพะเยา ขอเน้นย้ำให้ไปตามจุดนัดหมายที่แต่ละอำเภอกำหนด ธนาคารกรุงไทย ธกส ธนาคารออมสินทุกสาขาที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง และสำนักงานคลังจังหวัดพะเยา และเงื่อนไขในการลงทะเบียนครั้งนี้ ประชาชนที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์จะต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคน รวมทั้งผู้ที่มีบัตรสวัสดิการรายเดิมด้วย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หน่วยรับลงทะเบียนใกล้บ้านท่าน คณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดพะเยา เดินหน้าขับเคลื่อนภารกิจกระทรวงการคลังสู่ภูมิภาค